ลดความอ้วนก็ไม่สำเร็จ สร้างกล้ามเนื้อก็ไม่สำเร็จ เรียนหนังสือหรือว่าหน้าที่การงานก็ไม่ประสบความสำเร็จ คุณอาจจะเป็นโรคนี้อยู่ก็เป็นไปได้นะครับ สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาพูดถึงโรคโรคหนึ่งครับผมที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนไม่เคยรู้จักมันมาก่อนนะครับผม โรคนี้ครับมีชื่อว่า Shiny Object Syndrome ครับผมนะครับ เป็นอาการของคนที่มีสภาวะเขาเรียกว่าหยิบโยงนะครับ แล้วก็ไม่สามารถโฟกัสกับอะไรได้ แม้แต่อย่างเดียวครับผมนะครับ คือพูดง่ายๆว่าเขามักจะสลับสับเปลี่ยนสิ่งที่เขาทำหรือข้าวของที่เขาใช้เนี่ยตลอดเวลานะครับผม จริงๆเนี่ยรากฐานของโรคนี้ครับผมเกิดขึ้นในเด็กครับ ก็คือมันจะมีกลุ่มเด็กที่ได้ของเล่นมาใหม่ใช่ไหมครับ แล้วก็พอเขาเห็นว่ามันมีของเล่นชิ้นอื่นที่มันดูมีความน่าสนใจมากกว่านะครับ เด็กคนนั้นจะทิ้งของเล่นชิ้นใหม่ชิ้นนั้นทิ้งออกไป แล้วก็ไปเลือกของเล่นชิ้นใหม่ที่มันดูน่าสนใจมากกว่าครับผม ซึ่งจริงๆต้องบอกก่อนว่าไอ้โรคโรคนี้นะครับผมมันเป็นเขาเรียกมันไม่ใช่โรคที่ร้ายแรงนะครับ แต่มันเป็นโรคที่ทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จกับอะไรเลยสักอย่างเดียว สาเหตุนะครับผมเป็นเพราะว่าการที่เรามีอาการเหล่านี้ครับผมอาการ Shiny Object Syndrome ครับผมคือเป็นอาการที่แบบเหมือนประมาณว่าเรากำลังทำอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งกำลังแบบเหมือนทำโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งอยู่นะครับผมแล้วเราไปเห็นว่าเฮ้ยมันมีเทรนด์ใหม่ว่ะมันมีแนวคิดใหม่มันมีอะไรใหม่ๆที่มันน่าสนใจกว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่แล้วหันไปหาของที่มันดูใหม่ดูน่าสนใจแล้วก็ดูเป็นเทรนด์ใหม่ๆโดยที่ไม่ได้ไตร่ตรองเอาไว้ก่อนเลยว่ามันมีข้อดีหรือว่าข้อเสียอย่างไรครับผมครับจริงๆเนี่ยอาการเนี้ยนะผมเกิดขึ้นในมือใหม่ส่วนใหญ่ของโลกใบนี้ครับผมครับทั้งโลกเป็นเหมือนกันหมดครับผมประเทศไทยก็เป็นเหมือนกันเจอเยอะมากนะครับนั่นก็คือบางทีเนี่ยมือใหม่ครับผมนะครับเขาต้องการความรวดเร็วในเรื่องของการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามครับผมเรื่องของรูปร่างการสร้างกล้ามเนื้อหรือนู่นนี่นั่นอะไรก็ตามครับผมเพราะฉะนั้นเหล่ามือใหม่ครับผมบรรดามือใหม่ก็จะตามหาของวิเศษที่ทำให้เขาสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ไม่ต้องใช้เวลาแบบเหมือนคนที่แบบเขาทำกันแบบปกติปกติโอเคไหมครับดังนั้นนะครับผม พวกบริษัทอาหารเสริมหรือคอร์สการลดน้ำหนักบางอย่างหรือว่าเทรนเนอร์บางคนหรือว่าหมอบางท่านครับผมครับเมื่อทราบสิ่งเหล่านี้ว่าเฮ้ยมันมีคนประเภทนี้อยู่บนโลกใบนี้ครับผมเขาก็ใช้มันเป็นเครื่องมือในการที่แบบเอามายั่วให้คุณเนี่ยไขว้เขวแล้วก็หันไปทางเขานั่นเองครับผมหันมาใช้โปรแกรมของเขาหรือว่าหันมาใช้อาหารเสริมหรือว่ายาของเขานั่นเองครับผมก็มันเป็นเรื่องปกติเนาะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ครับผมที่ต้องการที่จะเห็นผลเร็วนะครับแต่ผมบอกตรงนี้นะครับผมว่าจริงๆเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของการพัฒนารูปร่างนะผมไม่ว่าจะเป็นการลดไขมันส่วนเกินหรือว่าการสร้างกล้ามเนื้อครับผมผมพูดให้แบบให้ตายยังไงนะผมเชื่อว่าก็จะมีคนที่แบบเหมือนพยายามหาของวิเศษนะครับที่จะมาทดแทนสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้ครับผมนั่นคือเวลา คุณต้องใช้เวลาและความพยายามอย่างต่อเนื่องนะครับผม หลายคนครับผมต้องการที่จะแปลงร่างตัวเองภายใน แปด สัปดาห์ สิบสอง สัปดาห์นะครับ คือพูดง่ายๆว่าพยายามจะใช้เวลา สาม เดือน แปลงร่างจากคนที่แบบเป็นคนธรรมดาธรรมดากลายเป็นมิสเตอร์โอลิมเปียอะไรเงี้ย หรือว่าจะแปลงร่างจากคนธรรมดาธรรมดาเป็นเน็ตไอดอลด้านการออกกำลังกายเลยอะไรแบบนี้ครับผม ซึ่งผมบอกก่อนว่าการที่เราจะเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเราเนี่ยนะครับผม โดยใช้ระยะเวลาเพียงสั้นๆเท่านั้นนะครับ มันเกิดขึ้นได้ยากนะครับผม ถึงแม้ว่าคุณจะใช้ศาสตร์มืด หรือว่าใช้ของตัวช่วยอะไรก็ตามอาหารเสริมหรือโปรแกรมอะไรก็ตาม คุณไม่มีทางที่จะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนได้ในระยะเวลาอันสั้นขนาดนั้นหรอกครับ ยกเว้นเสียแต่ว่าคุณจะมีโครงสร้างเดิมที่ค่อนข้างดีอยู่แล้ว แล้วคุณปล่อยตัวนะครับ แล้วคุณพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงรูปร่าง เออโอเค อันนั้นนะคุณจะสามารถเห็นผลลัพธ์ที่ดีได้ จากการที่คุณหันมาออกกำลังกายแล้วก็คุมอาหารเหมือนเดิม โอเคไหมครับ ซึ่งจริงๆครับผมนะครับ ไอ้ Shiny Object Syndrome ครับผมนะครับ เกิดขึ้นกับแทบจะทุกคนครับผมที่เริ่มที่จะออกกำลังกายครับผมครับ หลายคนต้องการที่จะเห็นผลที่เร็วอย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นเนาะนะครับผม ก็ตอนแรกอาจจะทำเหมือนโปรแกรมที่แบบ เฮ้ย ดูโค้ชปูแน่นมาเว้ย การทำ ไอ เอฟ มันผอมเร็ว โอเค ทำ ไอ เอฟ อยู่สักพักหนึ่งสักประมาณแบบ สองสาม อาทิตย์นะครับ สักพักนะครับ มีอีกช่องหนึ่งมาบอกว่าการทำคีโตทำให้ผอมเร็ว โอเค งั้นกูเปลี่ยนจาก ไอ เอฟ สักพัก เพราะว่าคือทำ ไอ เอฟ ทำมาสักพักหนึ่งมันเริ่มแบบ มันเหมือนแบบมันไม่ค่อยเห็นผลว่า เฮ้ย คีโตแล้วจะ work กว่า หันไปทำคีโต พอทำคีโตไปไม่นานครับผมนะครับ ก็ไปเจอว่า เฮ้ย carb cycling ไง มีนักเพาะกายเขาทำ carb cycling กัน ก็หันไปทำ carb cycling เฮ้ย มันมีหมออีกคนนึงเว้ยมาทำคอร์สลดน้ำหนัก คนเขาทำแล้วว่าผอมกันเยอะแยะมากเลย งั้นก็ไปหาหมอแล้วกัน คือทำตัวหยิบโยงครับผม คือเหมือนแบบเห็นของที่มันเป็น shiny object ครับผม คือเป็นเห็นของวิเศษ แทนที่เราจะโฟกัสสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ครับผมครับ เรากลับทิ้งสิ่งที่เราทำแล้วหันไปหาอีกสิ่งหนึ่งนะครับผม ซึ่งจริงๆเนี่ยมันไม่ได้มีความผิดอะไรครับผมกับการที่คุณจะหันหน้าไปหาของบางอย่าง หรือว่าโปรแกรมบางอย่าง หรืออะไรบางอย่างที่มันดูน่าสนใจมากกว่า แต่ผมบอกตรงนี้เลยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมอะไรก็ตามครับ มันทำให้คุณสามารถพัฒนาได้ทั้งหมด เพียงแค่คุณทำให้มันต่อเนื่อง และก็ยาวนานมากพอครับผม จริงๆมันมีข้อเสียที่เป็นรูปธรรมมากกว่านั้นครับผมสำหรับคนที่เป็น Shiny Object Syndrome ครับผมนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องของการออกกำลังกาย หรือการพัฒนารูปร่าง แต่มันเกี่ยวไปถึงเรื่องของการใช้ชีวิตของคุณเลยนะครับผม ถ้าพูดถึงเรื่องของหน้าที่การงานนะครับผม เราจะเจอคนกลุ่มนี้เปลี่ยนงานบ่อยมากคือแบบทำงานอยู่สักพักหนึ่งแบบเฮ้ยแม่งไม่ work ว่ะอันงานงานอันนู้นมันน่าจะดีกว่า ก็เปลี่ยนงานนะผมเปลี่ยนงานไปเรื่อยๆ เพราะคิดว่างานที่ตัวเองทำอยู่มันไม่น่าสนใจเท่ากับงานที่ตัวเองแบบเหมือนเห็นผ่านๆมาว่าเฮ้ยมันดูน่าสนใจ หรือบางทีครับผมนะครับเรากำลังทำธุรกิจอยู่นะมีโปรเจกต์ที่เราต้องใส่ใจอย่างเต็มที่พุ่งสมาธิอย่างเต็มที่ แต่เห็นว่าเฮ้ยมันมีธุรกิจอีกอันนึงที่มันแบบเฮ้ยเขาก็ทำเงินได้เยอะนี่หว่างั้นกูทิ้งธุรกิจที่กูทำนี้ แล้วก็หันไปลงทุนกับธุรกิจอีกอันนึงนะครับผมมันมีข้อเสียนะต้องบอกก่อนนะครับผมหนึ่งเลยคือ มันจะทำให้คุณไม่สามารถบรรลุเป้าหมายอะไรก็ตามที่คุณตั้งไว้ได้เลยแม้แต่เป้าหมายเดียวครับผมมันแย่มากกับการที่เราเป็นโรคโรคนี้ครับผมเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าเวลาเราทำตัวหยิบโยงครับผมครับการที่เราจะสำเร็จ ด้วยอะไรสักอย่างนึงผมไม่ว่าเราจะสำเร็จในสิ่งใดก็ตามครับเราต้องใช้เวลาและก็ความพยายามอย่างยิ่งในการที่จะพัฒนา สิ่งสิ่งนั้นนะผมให้เราประสบความสำเร็จแต่ถ้าเกิดเราแบบเหมือนทำอันนี้แป๊บนึงแล้วก็ไปทำอีกอันนึงพอทำอันนึงแล้วแบบเฮ้ยมันดูไม่ work ว่ะอันนู้นมันดูน่าสนใจกว่าก็หันไปทำอีกอันนึงอะไรประมาณนี้คือมันไม่สำเร็จสักทีไงนะครับผมเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้คุณเนี่ยมีความท้อนั่นเองครับมาในอย่างที่สองครับผมก็คือมันทั้งเสียแรงเสียเงินแล้วก็เสียเวลาครับลองนึกดูนะสำหรับคนที่พยายามลดความอ้วนใช่ไหมนะครับผมตอนแรกก็คือใช้บริการโค้ชท่านหนึ่งอ่ะสมมติแบบลงทุนไปแล้วนะครับผมหลายตังค์เลยทีเดียวนะครับพอเล่นไปสักพักหนึ่งเฮ้ยมันมีคอร์สอีกอันว่าที่มันผอมได้เร็วกว่าก็ไปเรียนกับคอร์สคอร์สนั้นนะครับผมพอเรียนคอร์สนั้นสักพักหนึ่งเฮ้ยไม่ work ว่ะเฮ้ยมันมีบริษัทอาหารเสริมที่เขากินกันแล้วก็แบบผอมกัน six pack มาเต็มอะไรเงี้ยนะครับผมก็หันไปซื้ออาหารเสริมแบบเป็นคอร์สใหญ่เลยแล้วก็ไปกินอาหารเสริมกินอาหารเสริมมาสักพักหนึ่งไม่ work เฮ้ยมันมีสถานลดน้ำหนักว่ะเฮ้ยกูไปสถานลดน้ำหนักแล้วกันน่าจะ work กว่าใช้เครื่องนู่นนี่นั่นทำให้เราสามารถผอมลงได้คือมันเสียตังค์เสียเวลาแล้วก็เสียความรู้สึกครับผมเพราะว่าในทุกๆครั้งที่คุณลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าลงทุนกับอะไรสักอย่างหนึ่งมันไม่เห็นผลจริงๆไงมันก็แบบคือคุณทำแบบแป๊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 บอะแล้วก็คุณก็เปลี่ยนนะครับผมมันเลยทำให้คุณเนี่ยไม่พบกับผลลัพธ์ใดๆอาจจะเห็นผลลัพธ์ในช่วงแรกๆที่แบบเหมือนเป็นช่วงที่แบบเหมือนร่างกายมันช็อกหรือว่ามีการแบบเหมือนปรับตัวนะครับผมแต่พอถึงจุดจุดหนึ่งนะครับผมคุณจะต้องก้าวข้ามผ่านจุดติดแต่คุณไม่ก้าวข้ามไงคุณไม่พยายามหาเหตุผลว่าทำไมมันมันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของคุณคุณเปลี่ยนวิธีครับผมมันเลยทำให้คุณไม่ไปไหนสักทีหนึ่งเมื่อเป็นแบบนี้แล้วผมมันก็เลยเกิดข้อที่สามขึ้นครับผมก็คือคุณจะเกิดอาการท้อเหนื่อยล้าและรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนล้มเหลวครับจริงๆเนี่ยมีคนส่วนใหญ่ครับผมนะครับที่รู้สึกว่าตัวเองล้มเหลวเพราะว่า เขามีอาการ Shiny Object Syndrome อยู่คือเป็นเหมือนแบบคล้ายๆสมาธิสั้นแต่ไม่ใช่เขาไม่ได้สมาธิสั้นจริงๆเขาเป็นบุคคลปกติที่เขาสามารถทำอะไรอย่างจริงจังและก็สำเร็จครับคนสมาธิสั้นคือมันแย่ตรงที่ว่าเขาแบบสมาธิสั้นจริงๆไงเขาแบบเอออาจจะทำไอ้นู่นไอ้นี่แป๊บนึงแล้วแบบเขาต้องเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นเพราะว่าเขามีปัญหาในเรื่องของสมองแต่คนกลุ่มนี้ครับผมคนที่เป็น Shiny Object Syndrome ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของสมองคือเป็นคนปกติแต่เขาเพียงแค่ตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้เร็วมากๆแค่นั้นเองคือเหมือนประมาณว่าไม่ยึดติดอยู่กับสิ่งที่เขาทำครับผมและมองไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่เขากำลังทำอยู่แล้วเขาไปเห็นว่าของอีกอย่างหนึ่งอ่ะที่มันดูมีความน่าสนใจมากกว่ามีคุณค่ามากกว่าสิ่งที่เขาทำอยู่ครับผมมันก็เลยทำให้บางทีเนี่ยแทนที่เราจะประสบความสำเร็จกับอะไรสักอย่างหนึ่งกลับกลายเป็นว่าเราต้องเปลี่ยนเราหันมาเปลี่ยนเฉยเลยเราหันหน้าไปเพราะว่าเราน่าจะประสบความสำเร็จกับสิ่งสิ่งนี้มากกว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ผมบอกเลยว่าการที่คุณรู้สึกล้มเหลว ด้วยภาวะภาวะนี้ครับผมไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะว่าคุณมัวแต่ทำตัวหยิบโยงนะครับไม่โฟกัสอะไรสักอย่างหนึ่งมันเลยทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จกับอะไรเลยแม้แต่อย่างเดียวครับและความน่ากลัวของข้อที่สี่ครับผมก็คือเมื่อคุณเป็นแบบนี้แล้วครับผมคุณจะติดอยู่ในวังวนที่ไม่มีวันที่จะหลุดออกไปได้ครับคือคุณจะอยู่อย่างเงี้ยคุณจะหมุนคุณจะหาของใหม่ๆคุณพยายามหาของวิเศษคุณพยายามหาอะไรที่มันดีกว่าหาอะไรที่มันเลิศกว่าหางานที่ดีกว่าหาโปรเจกต์ที่ดีกว่าหาธุรกิจที่ทำเงินมากกว่าหาวิธีที่ทำให้ผอมเร็วกว่าหายาที่มันสร้างกล้ามได้เร็วกว่าคุณจะหาอยู่อย่างเงี้ยไม่มีวันจบวันสิ้นครับผมเพราะฉะนั้นการที่เรามีภาวะ Shiny Object Syndrome ครับผมนะครับไม่เป็นผลดีถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณมีสิ่งนี้แล้วคุณสามารถแก้ไขมันได้ผมบอกตรงนี้วิธีการแก้มีเพียงวิธีเดียวเท่านั้นครับผมนั่นคือการใช้ธรรมะเข้ามาว่าอ้าวนี่มันช่องธรรมะหรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมจริงๆเนี่ยผมไปสืบค้นมาแล้วก็พยายามศึกษาหาดูว่าเฮ้ยมันมีวิธีการอะไรวะที่สามารถที่จะแก้ไขอาการ Shiny Object Syndrome ได้จริงๆครับผมและก็ไปค้นพบว่ามีสิ่งสิ่งหนึ่งครับผมนะครับที่เรามองข้ามไปจริงๆเราเห็นมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วแหละนะครับผมนั่นคือสิ่งที่เรียกว่าอิทธิบาทสี่นะครับผมอิทธิบาทสี่มีความโหผมต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆครับผมนะในเรื่องของการที่ทำให้เราประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามครับผมอิทธิบาทสี่มีสี่อย่างด้วยกันเนาะหนึ่งคือฉันทะสองคือวิริยะสามจิตตะสี่วิมังสาครับผมนะครับเอาเป็นข้อๆเลยเนาะนะครับผมหนึ่งคือฉันทะครับผมคือความพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่ครับผมนะครับคือเรารู้สึกพอใจกับการที่เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดไขมันส่วนเกินการสร้างกล้ามเนื้อหรือว่าการทำงานหรือว่าการเรียนก็ตามครับผมเราพอใจที่จะทำสิ่งเหล่านั้นเราเลือกแล้วว่าเราจะทำมันและเราชอบในสิ่งที่เราทำจริงๆนี่คือฉันทะครับผมนะครับสองครับผมก็คือความมีวิริยะนั่นเองครับผมก็คือความภาคเพียรนั่นเองเมื่อคุณชอบในสิ่งที่คุณทำแล้วถูกไหมนะครับผมคุณต้องมีความเพียรในการทำสิ่งสิ่งนั้นนะครับผมจนกว่ามันจะสำเร็จนะครับผมนี่คือข้อที่สองนะครับผมคือวิริยะนะครับสามคือจิตตะนะครับผมคือเนี่ยนี่คือการแก้ไขอาการ Shiny Object Syndrome ได้อย่างเด็ดขาดเลยนั่นคือการที่เรามีจิตตะครับผมนะครับคือการที่เราตั้งใจมั่นทำสิ่งสิ่งนั้นครับผมที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้ให้ประสบความสำเร็จโดยที่เราไม่ทอดทิ้งสิ่งนั้นครับผมครับนี่คือความเจ๋งของจิตตะนะคือแบบการที่แบบเราตั้งใจมั่นและมุ่งมั่นแล้วก็โฟกัสจริงๆกับสิ่งสิ่งนั้นโดยที่เราไม่วอกแวกไปไหนนะครับผมและอย่างที่สี่ครับผมก็คือวิมังสาครับผมก็คือการที่เราไตร่ตรองสอบสวนและหาเหตุผลครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราเจอจุดติดเนี่ยเราจะแก้ไขยังไงถ้าเกิดเราเจอปัญหาเราจะจัดการกับปัญหาอย่างไรเฮ้ยสิ่งที่เราทำอยู่มันสามารถดีขึ้นได้ไหมเฮ้ยถ้าเกิดมันยังไม่ดีแล้วเราจะทำอย่างไรให้มันดีขึ้นนี่คือวิมังสาครับผมเพราะฉะนั้นฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา ทำสี่อย่างนี้ครับผมนะครับเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราสามารถกำจัดสิ่งที่เรียกว่า Shiny Object Syndrome ไปจากชีวิตของเราได้ ถ้าวันนี้คุณมีความหยิบโยงครับผมมีความไม่มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่แล้วมัวแต่มองหาสิ่งรอบตัวที่ดูน่าสนใจมากกว่า ผมบอกตรงนี้เลยว่าคือบางทีเนี่ยเราเลือกของที่เราอยากจะทำจริงๆเนี่ยมาสักอย่างหนึ่งนะครับผมแล้วคุณใส่อิทธิบาทสี่เข้าไปในสิ่งสิ่งนั้น แล้วคุณจะเจอว่าคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งสิ่งนั้นที่คุณทำแต่จริงๆแล้วครับผมไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่คุณเลือก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อการลดไขมันส่วนเกิน การเรียนการทำงานหรือโปรเจกต์หรือการทำธุรกิจอะไรก็ตามครับผมการที่เรามีอิทธิบาทสี่ครับผมสามารถที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ในทุกๆอย่างครับผมครับก็อยากจะฝากเอาไว้เลยครับผมก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ